สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่นติดรถคลิปแรกนะครับของเย็นวันนี้กันนะครับช่วงนี้เราก็จัดโปรล้อแฟชั่นกันต่อเนื่อง นะครับตัวนี้เป็นล้อแฟชั่นของลาย GTG 01 RR นะครับตัวนี้เป็นล้อขอบ 20 นิ้วผม turn มาจากคุณลูกค้า นะครับมาเปลี่ยนกับนะครับล้อเดิม นะครับก็เลย turn ล้อตัวนี้ออก นะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นสเปค 6 รู 139.7 นะครับใส่ได้กับรถนะครับทั่วไปได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อ นะครับตัวนี้ นะครับเป็นล้องานตามนะครับ TAM นะครับงานตามนะครับเป็นล้อขอบ 20 กว้าง 9 นะครับแล้วก็ offset อยู่ที่ 20 นะครับสวยงามนะครับชัดเจนนะครับให้ดูก่อนเลย นะครับ ล้อตัวนี้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับมาซื้อไปใส่ได้นะครับผมบอกได้เบิกใหม่วงหนึ่งต้องมี 5,000 นะครับเฉพาะล้อต้องมี 20,000 นะครับของเก่ารับ turn แล้วปุ๊บราคาก็ถูกลง นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ครับตั้งอยู่พระราม 2 บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรที่ถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับจากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ